โอเคเข้า turn จั่ว
เลย
ทิ้งเลยแต่จิวิวใช้ผ่านครับ
เข้า turn จั่วสามที่ ทิ้งเป็นหน้า van เลย ไล่จั่วเฮ้ย
แสดงว่า
8,400
เข้าเลยครับ
เช็ค critical trigger ไม่มีโมเมนต์
สยองเช็คเมดใบเดียว
พี่ชายผมไม่
เข้า turn จั่ว ชาร์จสามจี้ เอาละได้เวลาทิ้งเกียร์หนึ่ง
เฮ้ยขยะไปแล้ว
ทำไม่ได้
ขยะสุดเก่ง
skill โดนเกียร์สองไลท์ทับ top ห้าสองสามสี่ เอาละ ใบเดียวพอ
ใบเดียวไม่ใช่อะไรที่เหลือ trigger ไม่ก็เกรดสองร่วมกันนะรวม
ที่เหลือมัน trigger หนึ่งใบเกียร์สองใบหนึ่งแล้วก็น้ำตาจิโอ
เข้าใจได้
แต่ มันมีอันนี้อยู่
เออ
โอเคเริ่ม battle phase ไม่มีอะไรทั้งนั้นหมื่น van ครับ
ปล่อยเลย
ได้เช็คแมว
เช็คโอ้โหเกรดสองตัวเล่นไปแล้ว
ผ่าน turn
แต่ แอนตัวโอ้ทิ้งขยะเลย แล้ว
อุ้ย
หาอารีนาหนึ่งใบขึ้นมือ เป็นใบนี้ จากนั้น เซตเลย สวยไม่เป็นไร ฮิตเทค ไงแดมจี้ชาร์จสองพี่
ไงแดมจี้ชาร์จสองไปเลย
เช็ค draw all band โชว์การ์ดหนึ่งใบ
แต่ไม่เช็คเป็นโอ้ปอปูล่า
ที่ชาร์จสองเป็นแปดพันเลย
เข้า turn จัว ละ ทิ้ง critical trigger ไร skill โดนเกียร์สามแล้วครับ soul charge หนึ่งอุ้ยชาร์จสติโอจัว สามจี้ ข้อ van ติดดาจิวิลจ่ายสามจี้สามารถ soul charge ได้ ชาร์จเลยแล้วกันโอ้โหชาร์จคลิก
คมคม
ข้อหนึ่งไม่จาก soul คอดีดอทกูลเทคเมื่อลงสนามจ่ายสามจี้จั่ว โอเค กิวเกียร์หนึ่งบายบาย ยัดเกียร์สามลงสูงกว่าเข้า soul แน่นอนเรายัดแมกนัสเข้า soul
โอเค
เริ่ม battle phase ใน soul มีดาจิวิลอยู่แถวหน้าปัด5 บาทเอ้ยโทษยัง ขออีกตัวหนึ่งก่อน แน่นอนว่าคอตัวนี้
เฮ้ยห้าเวฟอีกแล้ว
เริ่ม battle เลย15ตี van
ที่มาที่แบนเอาให้10,000เลยต่อสิ
โอเค อันนี้13 21 26ตี van
26เลยเหรอ หมื่น
13 boost 8,000แล้วก็บวก5,000ใช่ใช่
20 30
โอเค van ตี soul blast 0 1 2 3เข้า soul จั่วโชเกตสี่ ลุก บัตหนึ่ง ลุกจะเป็น18ตีใส่ศูนย์แค่คีย์เดียว
ปล่อยเลย
ทวินไดเช็ค ล็อกอากูลเช็ควาบูล่า
เช็ค Rotovisor ของใหม่ my god
อันนี้15 บาทตีแหวน
15ปล่อยดีกว่า ไม่มีโอเวอร์หน้าตกแต่งไปเลย
18 บาทตีแหวน
18ขอ20,000เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ยิงได้ พี่จี้ทิ้งอารีนา
โอเคผ่านเทิร์น
แลนแอนโตโร ทิ้งเป็นคริติคอลจี10ไลท์เปิด7หาโรโตไวเซอร์1 2 3 4 5 6 7เหลืออารีนาหนึ่งใบหยิบโรโตไวเซอร์เกรด2ขึ้นมือไม่หรอกมันจริงๆเพราะว่าพอเราเป็นเกรด3แล้วมันจะนับเป็นเกรด3ด้วยยังไงล่ะโหโคตรปัญญาอ่อนเลย
โอเค
ใครออกแบบไล่ๆว่า
รอลายๆใหม่ได้ไหมไม่น่ามี
จริง อันนี้สับทำไมคอบาร์หนึ่งเสิร์ชอารีนาหนึ่งใบ ขึ้นมือได้ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3สูงกว่าเอามาเซตเลยนี่เก่งปะล่ะ
โอเค เฮ้ยสองใบแล้ว
ใช่ของใบแล้วเซตฟรีแบบไม่เสียโควต้าเลยเพราะมันเซตจากมือแบบออโต้ แล้วก็เซต
แสดงว่า
ปัด
จะจับมือได้ต่อโอเค
โรโตเวเซอร์เทคบอกว่ามีการเซตอารีนา3ใบมากกว่าแถวหน้าปัด5,000
โอเค
ข้อแต่ละใบ เธอหน้าขึ้นอีกนิดแล้วตรงนี้ นี่ คอลมาสกิลปัด5,000แล้วก็จะตอนมันตีจะตีรีดอสกับตีแวนที่เนี่ย
โอเคอาจจะไม่ใช่สี่ก็ได้นะมีตัวได้อยู่
เฮ้ย ไม่หรอกนะนี้จ่าย3จี้ ปรับคาร์บาร์แบนแล้วเป็น1จากนั้นจ่าย7จี้เลยจั่ว1กัน
โอเค
โอ้โหสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่5,000แพทเทิร์นเลย18ตีใส่ vanguard ก่อน hit check หงาย dam จี้ชาร์จ
อันนี้ตีสองเป้าใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้ต้องอันนี้ตีก่อนเลย อันนี้20บวก11,000 30ตี2เป้า hit check หงาย dam จี้ชาร์จ
30
ใช่
อีกข้าง18ลุ้น trigger กันดีกว่าจะไปเช็ค
โอเคก็ตี
อันนี้ตีเรานะ
เป้าโอเคจี้ชาร์จ2หงาย dam 1นี่18ตี van hit check เหมือนกัน
18 18โอเค
หนึ่งเดียวเท่านั้น
แวนเท่าไหร่ แวนตีเท่าไหร่นะ
แวนตี18เหมือนกัน2ได้ ลุกมาจะปัดทุกตัว5,000และ skill นี้จะปัดทุกตัวแถวหน้าอีก10,000
อันนี้23เอ้ย28
18ตี van hit check หงาย dam จี้ชาร์จ2
ใช้ น้องแมว รีมูฟลายๆ2ใบออกชิวบวก15,000จะเป็นชิว20,000จะเป็น30,000ของ2ลูก
ได้ เกียร์2 second check ดอ มองด้านขวาจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill van จาก counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ จับลุกตามหน้า ลุกมาสามใบถ้าลุกสามใบทุกตัวที่ลุกมาปัดตัว5,000เนี่ยไป20,000เนี่ย5,000 skill นี้เห็นการลุกตัว blast หนึ่งจับตั้ง arena ทั้งหมด
วาย
จากนั้นถ้าจับตั้ง arena สามใบหรือมากกว่า blast หนึ่งแถวหน้าปัดอีก10,000เฮ้ยแรงมากแรงมาก
เฮ้ย
อยากกับเพอมาโอ้โหแรงจัดแต่ van ตีมาเป็นตด อันนี้ไปก่อน ยืนกี่แดมที่ยืนสามแดมใช่ไหม
ยืนสับแล้วครับ
ไม่ตายดีตีไม่ตายไม่เป็นไร นี่ตีออก30 43ฮิตเทคไงแดมจี้ชาร์จหนึ่งไอจี้ชาร์จสอง
13
43
43 43ได้เวลา เปิดเผยความลับสวรรค์
เฮ้ย
โอเวอร์ทิเกอร์
โดนเตะเปาะหนึ่ง อันนี้ตีออก30 40 50ตีใส่ มันจะเป็นกูแล้วทำไมวะ50ตีวันการฮิตเทคจี้ชาร์จสอง
โอเค ได้ไหม ดอทิกเกอร์เก็ต
โอ้โห
10,000ให้มันการตัวหนึ่ง
แข็งจริง ฮิตเทคเป็น จีชาร์จสองเลย ผ่านเลย
โอเค เข้าเทิร์นตัว ชาร์จ3จี้ สกิลเริ่มต้นไลฟ์เฟสสามารถ เอา2ใบเข้าโซลแล้วกันเอา อันนี้รีมูฟแล้วโอเค เอาเกรด2เกรด3เข้าโซ่ แน่นอนว่า ไหลไปเลยเกรด4
โอ้โห
ข้อล็อกอากูล สาเหตุที่คอนะครับตีดอนไม่ขึ้นมือครับ
ครับผม
ลิก
เข้าใจได้
ขอโอเคเริ่มแบทเทิลเฟสดาจิวิลบอกว่า สามารถ ยัด2ใบเกียร์แตกต่างเข้าโซได้ขอเช็คโซแป๊บ เอาเกรด1กับเกรด2มีวันนี้ โอเค เกรด2เกรด0เข้าโซ่
อืม
ตอนนี้ในโซ่มีเกรด0 1 2 3แถวหน้าปัด 5,000 ไม่ใช่ปัด 15,000
จัดไป
โอเค อันนี้ 28,000 ตีแหวน
ของ20,000 15,000ยูไนเต็ด20,000
อันนี้ 43,000 ตีแหวนแล้วก็คูณ
ไม่ไม่สามเลยเหรอ
เกรด3บวก 10,000
43,000อ๋อ35,000พอไปเลย อืม เหลือ วันถึงเท่าไหร่พี่
อะไรนะครับ
วันตีเท่าไหร่
อันนี้กันแล้วใช่ไหมไอ้บล็อกกูล
ประมาณเท่าไหร่ ยังไม่กันเลย
แวนดี28
28ลุกจากการศูนย์แล้วขอ30,000เท่ากัน ปล่อยเลย ไปไหน
โอเคแวนการ์ตี้สวัส0 0 1 2 3ตาจิวิลเกตีบอกว่าถ้าในโซ เอ้ยไม่ใช่ตาจิวิลบอกเกตีบอกว่า ตัวที่ติดชื่อ Drajeweled จะ soul blast เป็นแทนเกรดอะไรก็ได้
โอเค
อันนี้เป็นเกรด4โอเคเกรด1เข้าโซ่ จัว ลุก แล้วก็ดีลอสบัสหนึ่งไม่ใช่เราดิเรามากูลุกจะเป็น28 2คลิก3ได้
ข้างแดมตีเท่าไหร่
ข้างนี้ตี28ครับข้างนี้ตี35
แปดแมนต่อ28เหมือนกัน ไล่ ตัวบ้านหนึ่ง พลังบวกตามออดี้เลสอยู่บวก20,000 28หมื่นหนึ่ง หมื่น บอกได้เดียว
28เอ้ย35
ตอนนี้การ30
ใช่ไหม30
พอได้
30อันนี้ได้เดียว
ใช่
triple drive check S unit คิออ vanguard คิ
อืม โอ้โห
vanguard พลังให้ เกียร์3 3 dam
เด็ก คีติคอน นกอ้วน โลโตตายตายตายมือไม่แต่ชิวเหลือชิวหมื่น20,000ตายตายตาย
โมมาโมกัด
อืมแต่ชิวสุดคม